เรื่องสุดท้ายวันนี้ท่านผู้ชมก็มาเกาะติดการเมืองกันหน่อยนะ
ค่ะ
ประเด็นก็คือ เรื่องของคุณโทนี่ต่อเนื่องเล็กน้อย ขายไม่ขายพ่วงขายเดี่ยว ไม่ขายเหล้าพ่วงเบียร์นะ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมข้ามไปนิดนะดูเพจอันนี้ คือคุณโทนี่พูดหลายครั้งหลายตอนเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เรื่องขายพ่วงหรือไม่พ่วงสรุปแล้ว เพื่อไทยเขาไม่มีสาขา นะดูเนื้อ และเขาไม่เคยคุยกับใคร ไม่จับมือกับใครล่วงหน้า นี่แกรู้ทุกอย่างเลยนะ ยิ่งกว่าเจ้าของพรรคนะท่านผู้ชม ไม่จับมือใครล่วงหน้า นี่ คือใช้หลักการช่วยตัวเองก่อน ผมคิดว่าเขาคงขายเดี่ยวไม่น่าขายพ่วง วันนี้ผมงงมากอันนี้คือว่าคุณธนาธรนะ เนี่ยบอกว่าไม่น่าจะขายเดี่ยวไม่น่าขายพ่วง และโทนี่คุณทักษิณก็ยังพูดไปนั่นแหละครับ จะไปรวมกับพลังประชารัฐไหมนี่ท่านก็พูดทำนองนี้ บอกว่าคงขายเดี่ยวไม่ขายพ่วง แล้วก็พูดนั่นเลยแนะนำให้บิ๊กป้อมไป วางมือเลยแหละคุณปูนาคล้ายๆว่า ไปเชียงใหม่ก็ต้องยกขึ้นยกลงเป็นนายกยกขึ้นนายกยกลงอะไรประมาณนี้
ประมาณว่าสังขารไม่ไหวแล้วเป็นได้แค่นายกขึ้นลงจากเวทีประมาณนั้นนะคะนายกแบบยกขึ้น <laughs> แล้วก็ยกลงเหมือนที่คุณสำราญบอกนะคะใน การให้การพูดคุยในรายการ Care Talk นะคะ Care Clubhouse เนี่ยก็มีการพูดถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ มีการสอบถามว่าเนี่ยจะมีการดิวนะคะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐจะจับมือกันไหมฝ่ายเพื่อจะทำการฝ่าด่าน 250 เสียงของสวดันพลเอกประวิตรเนี่ยให้เป็นนายกแล้วก็ป้องกันรัฐประหาร คุณ โทนี่นะคะก็บอกว่าผมว่าน่าจะยาก เพราะลุงป้อมเองเนี่ยวันก่อนไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นนายกขึ้นนายกลงแล้วคือเดี๋ยวก็ต้องยกขึ้นลงจากเวทีแกคงต้องพักผ่อนแล้วลูกน้องก็อยากจะค้ำแกไว้เพื่อไว้เกาะทำมาหากินซึ่งผมก็สงสารแกนะต้องพักได้แล้วสังขารมันไม่ได้แล้วจะมาทำงานให้ประเทศก็ไม่ไหวแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องยากที่ใครนะคะจะไปนั่งคุยกันนะแล้วก็บอกว่า วันนี้ประชาชนเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเลือกเองไม่ต้องไปรบกวนสวหรอกให้สวเขาอิสระไม่สังกัดใครเขาก็จะใช้ดุลพินิจตามประชาชนก็มีจำนวนหนึ่งอยู่แล้วที่ ก็มีจำนวนอยู่แล้วก็คือเขามีอิสระและเขาก็จะไม่ยอมยกให้ก็คงช่วยไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ
ส่วนที่มีการโยงเรื่องของ connection นะระหว่าง พลเอกประวิตรหรือบิ๊กป้อมกับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะ แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้านั้นนี่คุณทักษิณก็บอกว่า ถามว่าคุณหญิงกับ บิ๊กป้อมรู้จักกันดีไหมก็รู้จัก แต่ไม่ได้สนิทสนมกันขนาดนั้น ส่วนกับพลตำรวจเอกพัชรวาท น้องชายบิ๊กป้อมก็รู้จักกันแต่ไม่สนิท ขนาดมาชี้นำการเมืองคุณหญิงไม่ยุ่งการเมืองยุ่งแต่เรื่องสังคมที่ไปมาหาสู่ไม่บอกชี้นำการเมือง
อืม
นี่นะ คือตรงนี้เนี่ยก็สำคัญนะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณคือพรรคเพื่อไทยก็โดนถามอยู่เรื่อยแล้วก็ผู้บริหารพรรคอุ๊งอิ๊งณัฐวุฒิหมอชลน่านก็ไม่กล้าตอบนะ
อืม
สุดท้ายก็ใช้คำว่าแลนสไลด์ใช้คำว่า310เสียงมากลบเพื่อไม่ตอบคำถามว่าตกลงคุณจะร่วมกับพลังประชารัฐไหม นี่คุณโทนี่บอกแล้วทักษิณบอกแล้วนะคงไม่ จะจับมือไหม นะ ผมว่าน่าจะยาก นี่ทักษิณตอบนะเพราะลุงป้อมเองวันก่อนไปเชียงใหม่ก็คือไม่ไหวแล้ว แล้วก็ยังพูดอีกนะถ้าผมเป็นบริวารลุงป้อมผมน่าจะโกรธนะ บอกว่าคนบริวารลุงป้อมเนี่ยเอาลุงป้อมมาไว้นี่ เพื่ออะไร ไว้เกาะทำมาหากิน
อืม
คุณไพบูลย์นิติตะวันคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ อาจารย์นฤมล คุณผู้กองธรรมนัสไม่โกรธบ้างเหรอ
อืม
นี่เกาะไว้ทำมาหากินนี่ ซึ่งผมสงสารแกนะต้องพักได้แล้ว คุณโทนี่พูดนะ
อืม
หรือว่าการเมืองเขาก็พูดอะไรก็ได้ท่านผู้ชม นะสุดท้ายก็พี่ป้อม ผมขอโทษนะครับวันก่อนอย่างนั้นเหรอ
อืม
นี่เรื่องของนี่แหละครับ ไม่ขายพ่วงนะครับอหังกามากแสดงว่ามั่นใจว่าต้องได้เสียงเยอะ แต่โพลเนี่ยผมยังมั่นใจนะ ยังไงเพื่อไทยก็ไม่ ไอ้คำว่าเกิน250เกิน251เนี่ยนะแลนสไลด์ไม่มี ไอ้ 310มันเลิกพูดชาติหน้าค่อยพูด
อืม อืม
นะ แต่มีอยู่ท่านหนึ่งนะผมฟังให้สัมภาษณ์ตอนเช้าเป็นบุคคลสำคัญ ก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยนะ เพื่อไทยมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลคุณปูนา
อืม
คนนี้ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้สัมภาษณ์รายการคุณหมาแก่ตอนเช้าช่อง 9แต่คุณอภิสิทธิ์เขามองอย่างนี้ ถามว่าโอกาสลุงป้อมเนี่ยจะไปต่อมีเยอะไหม อภิสิทธิ์ตอบว่ายาก นะ
อืม
เพราะอะไร ประการแรกเนี่ยนะ โอกาสที่พรรคเพื่อไทยกับฝ่ายโน้นเขาจะได้เกิน250เสียงนะ ไปรวมกันแล้วได้เกิน250เสียงมีสูง มีมากกว่าฝ่ายลุงตู่ว่ากันอย่างนั้นแหละ
อืม
ประการที่สอง ต่อให้ฝ่ายลุงตู่รวบรวมเสียงได้เกิน250เสียง ก็ไม่ใช่ว่าพรรคลุงตู่จะมาที่หนึ่ง คงจะหมายถึงว่าพรรคภูมิใจไทยมาที่หนึ่ง แล้วก็ควรจะมีโอกาสเป็นผู้นำมากกว่า นั่นคือสองประการที่คุณอภิสิทธิ์ชี้ว่าโอกาสที่ ลุงตู่บิ๊กตู่จะไปเป็นนายกต่อนี่ลำบาก นะนอกนั้นก็บอกว่า ถ้าฝ่ายนู้นเขารวบรวมเสียงได้เกิน250มันก็จะมีความชอบธรรมในระบบ คือผลการเลือกตั้งจะเป็นตัวชี้นำสำคัญอันนี้เป็นมุมมองของคุณอภิสิทธิ์ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นด้วย เพราะว่าอย่างที่เราก็วิเคราะห์กันแล้วครับ รวบรวมเสียงแล้ว ถ้ามันยังดูดีสูสีกันเนี่ยนะ ก็ต้องว่ากันอีกทีนึงอีก step หนึ่งแต่ step ที่จะต้องเดินต่อไปคือหลังจากเลือกตั้งแล้วก็คือเลือกนายก ซึ่งต้องใช้เสียงสวนะครับ นั่นคือเป็นมุมมองของคุณอภิสิทธิ์ นะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็เติมนิด ให้สัมภาษณ์ชัดเจนแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งบัญชีรายชื่อ แต่จะช่วยหาเสียงตามวิธีการของตน อันนี้ก็ถือว่ามีนัยยะทางการเมืองที่สำคัญนะครับ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่า คุณอภิสิทธิ์ไม่ลงแต่ว่าคุณชวน คุณบัญญัติจะลงบัญชีรายชื่อเหมือนเดิม แปลว่าปาร์ตี้ลิสต์ของประชาธิปัตย์ก็คือจุรินทร์เบอร์1เบอร์2ท่านชวนเบอร์3คุณบัญญัติ
ค่ะ
เบอร์4ก็คงจะเป็นเลขาธิการพรรคว่ากันไป
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ไม่ลงนะครับ มีนัยยะสำคัญนะ คุณอภิสิทธิ์ก็คงต้องรอโอกาส ในโอกาสวันหน้าแหละครับ ถึงจะกลับพรรคประชาธิปัตย์ได้แต่เขาก็ยืนยันท่านก็ยืนยันนะ ว่าจะ อยู่พรรคประชาธิปัตย์เรื่องการเมืองพรรคเดียวไม่ไปพรรคไหน พูดถึงประชาธิปัตย์ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็คือ คนชื่อวิฑูรย์กลับรังเดิม
ค่ะคือก็กลับมาที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณวิฑูรย์นามบุตรค่ะกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็บอกว่าเชื่อได้สสอีสานเพิ่ม เมื่อวานนี้นะคะเวลา 8:30 นค่ะที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานว่านายวิฑูรย์ขออภัยคุณผู้ชมวันนี้เลยวันนี้นะคะ
วันนี้ใช่ไหม
8:30 นค่ะวันนี้ที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์นะคะผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานว่านายวิฑูรย์นามบุตรค่ะอดีตสสอีสาน6สมัยพร้อมด้วยนายวุฒิพงษ์นามบุตรนะคะได้มีการเดินทางมาที่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะเพื่อเข้าพบกับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หรือว่าคุณอุด้าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคพร้อมกับได้มีสมาชิกนะคะ ของพรรคประชาธิปัตย์มาเนี่ยก็คือผู้ได้ทั้งสองท่านเนี่ยมาถึงมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แบบตลอดชีพนะคะโดยมีคุณนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคเนี่ยร่วมให้การต้อนรับภายใต้บรรยากาศการกลับบ้านที่อบอุ่นนะคะซึ่งคุณวิฑูรย์เนี่ยก็กล่าวว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยตนมีความมั่นใจว่าจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์มีที่นั่งสสในภาคอีสานเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ
คือ ต้องแก้นิดหนึ่งคุณวุฒิพงษ์เนี่ยเป็นสมาชิกอยู่แล้วท่านผู้ชมนะคุณภูนา คุณวุฒิพงษ์นามบุตรขวาสุดเนี่ยเป็นสสอุบลราชธานี เนี่ยสสสมัยเนี้ย
ค่ะ
นะ ก็เป็นหลานของคุณวิฑูรย์นามบุตร เที่ยวนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณวิฑูรย์นามบุตรนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยก่อนโน้นนะสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพม.นะแล้วก็ลาออกมาเพราะโดนเรื่อง ปากกระป๋องเน่าอะไรประมาณนี้นะ
อืม
ก่อนแสดงสปิริตลาออกมา แล้วก็ต่อมาเนี่ยตอนท้ายๆเนี่ยปีที่แล้วปี64-65เนี่ย ก็มีข่าวว่าจะไปพรรคเพื่อไทยบ้าง ปีที่แล้วก็บอกว่าจะไปพรรคภูมิใจไทยบ้าง นะสุดท้ายก็คงไม่ลงตัว ก็ กลับมาที่เดิม คือลาออกไปแล้วไงกลับมาสมัครใหม่เมื่อวันนี้
อืม
คุณจุรินทร์ก็เนี่ยมอบบัตรให้ บัตรตลอดชีพนะแล้วก็คุณวิฑูรย์ก็มั่นใจว่า จะทำให้สสอีสานมีมากขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้ประชาธิปัตย์เหลือเก้าอี้เดียวนะ
อืม
ก็คือคุณวุฒิพงษ์นามบุตร ที่อุบลราชธานี เพราะว่าอีกคนหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีสองคนสมัยที่แล้วนี่ กับคุณแนนบุญธิดาสมชัย
ยาก
คุณแนนบุญธิดาเนี่ยย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยซะแล้ว
ค่ะ
ก็เหลือคุณวุฒิพงษ์นามบุตรคนเดียว นะฮะ คุณวิฑูรย์ก็ต้องใช้ศักยภาพเยอะเพราะว่า นี่นะ
อืม
นี่คุณอาคุณหลานแหละ โอเคนี่ก็คือการเมืองนะครับ ปิดท้ายเมื่อวานนี่พรรคพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะเมื่อวานพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ เรียกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีการนำทีมคณะผู้บริหารแล้วก็สมาชิกของพรรคนะคะก็ประกอบด้วยหลายท่านไม่ว่าจะเป็นคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะคะคุณไพบูลย์นิติตะวันคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์คุณสันติพร้อมพรัตน์นะคะคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์แล้วก็พลเอกกฤษโยธินนะคะสสิพัฒนวงศ์นะแล้วก็มีคุณประภาพรอาสวเหม คุณตรีนุชเทียนทองนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านรวมถึงว่าที่ผู้สมัครสสก็มีการยกพลกันไปค่ะทำการนะคะถ่ายภาพแบบว่าเป็นเซตเลยนะคะแบบว่าเรียกถ่ายรูปรวมยกเซตนะคะเป็นการโพสท่าในท่าต่างๆก็เนี่ยแหละค่ะคงจะนำไปใช้ในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะคะบรรยากาศก็คึกคักเลยทีเดียว
teaser อย่างเท่ท่านผู้ชมไปดูได้นะฮะ อยากรู้เราทำอะไรกันโปรดติดตามเมื่อวานก็แต่งกันหลายชุดนะ ลุงป้อมก็ถ่ายกันหลายรูป นะ มีสักรูปไหมของลุงป้อม นี่ ถึงเวลาเปลี่ยนเดินหน้าประเทศไทยสู่สังคมสงบสุขพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้ก็คึกคักกันนะ ไปดูติดตามดูในเพจของแต่ละพรรคตอนนี้น่าดู นะก็คึกคักดีแต่ละพรรค ส่วนของพรรค
ลุงตู่
รวมไทยสร้างชาติเห็นว่า วันเสาร์นี้ ก็จะมีการ ทำกิจกรรมในการโน่นนี่นั่นนะเพราะว่า สมัครสสวันที่3ถึงวันที่7 3 4 5 6 7นะสสเขต
ค่ะ
ส่วนบัญชีรายชื่อ สมัครวันที่4 4 5 6 7เหตุที่ต้องวันที่4เพราะว่า กติกาก็คือเราอธิบายแล้วเมื่อวานต้องสมัครสสเขตเสียก่อน
ใช่
พรรคนั้นๆถึงจะมีสิทธิ์ส่งสสบัญชีรายชื่อ ผมได้อธิบายไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับวันนี้วันที่
ค่ะ 2
22 ก็ในอีกไม่กี่สัปดาห์กี่วันเอง ก็จะถึงวันสมัครแล้วนะตอนนี้ต้องเตรียมภาพถ่ายเตรียมโน่นเตรียมนี่กัน
ค่ะ
แล้วแต่ละพรรคก็ทำคลิปทำโน่นทำนี่กันหาเสียงกัน ปิดท้ายจริงๆพรรค ที่ภาคใต้ พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเนี่ยต้องขายลุงตู่อย่างเดียวคุณปูนา
ใช่ค่ะ
ไม่มีรูปลุงตู่เนี่ยสอบตกแน่นอน
<laughs> ใช่
นะฮะ นครศรีธรรมราชเขต3นี่แบบนี้เป็นต้น นนทวัฒน์นนทพักษ์ เคยสมัครนายกอบจ.นครศรีธรรมราชแต่ว่าเกือบได้ เที่ยวนี้ลงเขต3นี่แหละครับ อ้าวดูคลิปส่งท้ายลารายการกันไปเลย ท่านผู้ชมผู้สมัครส่งมาได้นะครับ อย่าให้เกิน2 นาทีเราจะเผยแพร่ให้ ฟรี นะฮะ เอา
ก็ลากันไปเลยนะกันนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยคลิปนี้วันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้วสวัสดีค่ะ
เป็นคลิปไหม โอเคเป็นคลิปลากันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ